มาอีกแล้วครับ ไม่ได้ขยี้นะ ก็แค่แบบว่า แค่เห็นวันนี้ลงคลิป ก็คือวันนี้จะไปงานเดี่ยวเนาะ อารมณ์งานเดี่ยวก็จะแบบ ไม่รู้สิ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย ฟิลไปงานเดี่ยวมันก็จะแบบหงอยๆหน่อย ก็คือแบบเพื่อนไม่ได้ไปอะเนาะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ บ้านน่ะ ไม่ได้อยู่กี่เดือนหรอ รกมาก คือคุณจะมัวแต่ทำงานในบ้านไม่ได้นะ คุณต้องตัดหญ้าด้วยนะ คุณต้องตัดหญ้าด้วยนะ ไม่งั้นงูเข้าไปหาคุณแน่คุณดน คุณไปอยู่ไหน คุณทำไมปล่อยบ้านคุณให้แบบหญ้าสูงขนาดนั้น เหมือนไม่ได้อยู่บ้านเป็นเดือนน่ะ คุณไปอยู่บ้านไหนก่อน ขยันทำงานบ้านนะ ขยันจริง ทำงานบ้านเก่ง ตัดหญ้าหน่อยก็ดีนะ ว่าแต่ไปอยู่บ้านไหนมา ไปอยู่บ้านไหน คือบ้านเหมือนไม่ได้อยู่เป็นเดือนน่ะ หญ้าสูงมากจ้า คือคุณปล่อยบ้านให้ร้างเหรอ คุณไปอยู่บ้านไหนล่ะ อยู่บ้านเล็ก บ้านใหญ่ บ้านกลาง อยู่บ้านไหนเอ่ย หรือไปอยู่ฟาร์ม ช่วงนี้ก็หยุดอยู่บ้านหลายวันอยู่นะ มัวแต่ซักผ้าพับผ้าเนอะ คุณพ่อบ้าน คือแบบทำงานบ้านเก่งไง มันหน้าที่ของคุณนะ งานบ้านน่ะ คุณต้องทำข้างนอกด้วยสิ คุณอย่าทำแต่ในบ้านสิ ว่าแต่ไปทำบ้านไหนล่ะ บ้านนี้ไม่ค่อยอยู่มั้ง ไม่ค่อยอยู่บ้านเหรอ ไปอยู่บ้านไหนอะฟิลสงสัยมาอีกแล้ว ฟิลสงสัยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะบุ๋มมาอีกแล้วนะ ไม่ได้สงสัยทุกคนไม่ได้ขยี้ แค่จะบอกว่าบ้านคนที่อยู่บ้านน่ะ บ้านตรงไหนที่คนอยู่อ่ะ มันต้องแบบสะอาดต้องโล่ง ต้องแบบหญ้าต้องไม่ขึ้นสูงไงนึกออกไหมช่วงนี้ก็แบบหยุดอยู่บ้าน ก็หลายวันอยู่นะ นึกออกไหมคือแบบ บุ๋มมีเวลาอยู่บ้านบุ๋มก็ต้องทำงานบ้านไงซักผ้ามั่งรีดผ้ามั่งพับผ้ามั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนามเสนมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องตัดหญ้าไง ไม่ใช่แบบมัวแต่ไปซักผ้า ตะกร้าเขียวรอบนึงแล้วนะตะกร้าเขียวเนี่ยรอบนึงแล้วนะมารอบนี้มาสนามหญ้ารกอีกนะคืออะไรยังไง อะไรยังไง ตะกร้าเขียวยังไม่หายสงสัยเลย สนามบ้านหญ้ารกนี่มัน เหมือนไม่มีคนอยู่ไงคุณไปอยู่บ้านไหนก่อน ไม่ได้สงสัยนะ ไม่ได้สงสัยอะไรเลย แค่เห็นบ้านมันรกไง ไม่ได้สงสัยอะไรเลยจ้า คุณไปอยู่บ้านไหน คงไปอยู่ฟาร์มเลยเนาะ โอเคโอเค ตามนั้น ไม่สงสัยแล้ว